มาจาก อี พี สาม ค่ะ ในหัวข้อของคนที่แต่งงานกับชาวฝรั่งเศสแล้วมาฝรั่งเศสด้วยวีซ่าระยะสั้น แล้วคิดจะอยู่ที่ฝรั่งเศสต่อวีซ่าเลยนะคะ อันนี้นะคะอีแม่ให้ข้อมูลอย่างเดียวค่ะ ที่เหลือนะคะขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของตัวคุณเองค่ะ ถ้าถามอีแม่ อีแม่ตอบเลยค่ะว่าถ้ามาฝรั่งเศสด้วยวีซ่าระยะสั้นและแต่งงานนะคะ กลับเมืองไทยดีกว่าค่ะ แล้วไปขอวีซ่าระยะยาวมานะคะ วี แอล เอส ที เอส ค่ะ เพราะว่าหลังจากคุณที่มาถึงฝรั่งเศสแล้วนะคะ ยังมีขั้นตอนอีกเยอะแยะมากมายนะคะที่ต้องทำนั่นคือ หนึ่ง รายงานตัวกับ โอ เอ เอฟ ไอ สอง ก็ต้องไปตรวจสุขภาพทดสอบภาษาเรียนภาษากับ โอ เอ เอฟ ไอ สาม ขอ carte Vitale หลายสิ่ง jingle bell นะคะ ถ้าใครอยากทราบข้อมูลอย่างละเอียดนะคะ ไปติดตามได้ที่ช่อง YouTube ของอีแม่เลยนะจ๊ะ คือเขียนไว้หมดเลยค่ะว่าสะใภ้ฝรั่งเศสหลังจากที่แต่งงานเสร็จแล้วกลับไปเมืองไทยขอวีซ่าระยะยาวกลับมาแล้วต้องทำอะไรอีกนะจ๊ะสำหรับคนที่มาฝรั่งเศสด้วยวีซ่าระยะสั้นแล้วมาแต่งงานนะคะ และด้วยเหตุผลประการใดก็ตามนะคะ คุณคิดที่จะต่อ titre de séjour หรือว่าขอ carte de séjour ที่ฝรั่งเศสเลย โดยไม่กลับไปขอวีซ่าระยะยาวจากเมืองไทยมานะคะ คุณก็จะต้องยอมรับเองนะคะว่าเมื่อวีซ่าสั้นของคุณหมดเนี่ย คุณอยู่ฝรั่งเศสแบบไร้วีซ่าค่ะ ถ้าเรียกกันฝั่งเกาหลีเขาก็เรียกผีน้อยอะเนาะ ก็คืออยู่แบบไร้วีซ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ได้มีกฎหมายคุ้มครองของคุณนะคะ คุณก็จะต้องระวังตัวเองนะคะ นั่นก็คือถ้าสมมติว่าคุณไปเจอตำรวจนะจ๊ะ คุณตำรวจเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการได้สองค่ะ ถ้าป่วยขึ้นมานะคะ คุณก็ต้องจ่ายค่ารักษา รับผิดชอบค่ารักษาอันนั้นเองอะนะจ๊ะ สามค่ะ สามนะคะ การที่จะไปขอ carte de séjour ที่ préfecture นะคะ คุณก็จะต้องรอ หก เดือนใช่ไหมคะ ถึงจะไปขอได้ เมื่อคุณอยู่แบบวีซ่าหมด นานไป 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 คุณก็ต้องถูกจ่ายค่าปรับค่ะ ค่าปรับในการอยู่เกินวีซ่านั่นเองนะคะ อาจจะเป็น สามร้อย ยูโร สี่ร้อย ยูโร เจ็ดแปดร้อย ยูโร แล้วแต่ค่ะ ขอแชร์อย่างหนึ่งว่า การขอ carte de séjour แม้ว่าในเคสปกติบางเขตใช้เวลานานมากค่ะ สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี บางคนยังไม่ได้การ์ดตัวจริงเลยนะคะ แล้วคุณในกรณีที่อยู่ฝรั่งเศสแบบไม่มีวีซ่า ยิ่งอยู่นานคุณก็จะต้องยิ่งจ่ายนานนะคะ บางทีค่าปรับเนี่ยแพงกว่าค่าตั๋วเครื่องบินกลับเมืองไทยอีกค่ะ ปงโคค่ะ